อันนี้เรามีออเดอร์มาใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับผม ต้องใส่แว่นตาก่อนตาไม่สวยวันนี้เจ็บตา
ตัวนี้ออเดอร์จากลูกค้านะครับ ออเดอร์อะไรเชฟ
ปลานึ่งสมุนไพรนะฮะ
ปลานึ่งสมุนไพรนะครับ
นี่พริกแกง พริกแกงนี่ทำเองนะโขลกเอง ใส่เข้าไปเยอะๆนะฮะเครื่อง ขั้นตอนนะฮะยัดเข้าไป ตึ๊บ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 ปึ๊บปึ๊บ ยัดเข้าไป เสร็จสับเรียบร้อย
น้ำพริกเราทำแล้วเนาะพี่หนุ่มเนาะ
ทำเรียบร้อย
โอเค
เดี๋ยวสักครู่ อันนี้นะฮะ อันที่มันเหลือจาก การตำพริกแกงนะฮะเราก็จะหั่นแบบนี้นะฮะ เพื่อดับคาวนะฮะ เอาวางไว้รอบๆถ้าบ้านผมเรียกเอาแวดมันนะฮะ ให้กลิ่นมันหอมนะฮะไม่เหม็นคาว วาง วางฮะอันนี้เราไม่ทานนะฮะ ให้มันดับกลิ่นเฉยๆนะฮะ นี่นะ ใบมะกรูดนะฮะ ใบมะกรูด เด็ดเข้าใส่เด็ดใส่เยอะๆนะฮะ ใส่พริกแกงนะครับผสมน้ำนิดหน่อยนะฮะ คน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 ให้เข้ากันนะนี่ แล้วก็ราดเข้าไป
โอเค แล้วเรานึ่งประมาณกี่นาทีเชฟ
ผมตั้งเวลาไว้15 นาทีนะฮะ15 นาทีนะครับ มาดูกันวิธีการตั้ง ผมต้มน้ำมาเรียบร้อยนะฮะตั้งเลยนะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่นะฮะหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะฮะ
ไปนะ นะครับจะลงถุงกันแล้ว
ว่ายเข้าไป ว่ายเข้าไป
จะลงนะเชฟได้ไหม
ร้อนร้อน very hot นี่โอ้
หลุดไปน้อยหนึ่งนะใส่เข้าไป
เครื่องยั่วยั่ว เครื่องยั่วยั่ว เครื่องยั่วๆแล้วก็ตามมา ปึ๊บ ใส่เข้าไป ผักชีต้นหอม คือ ปึ๊บเรียบร้อย นอนในถุงเรียบร้อย มัดปึ๊บปึ๊บ
ได้ผักอะไรยัง
ฮะ
ผักได้ยังผัก
โอ้นี่มีเรียบร้อย
ลวก โอเค ก็จะไปกับผักลวกนะครับ
ผักลวกน้ำพริก
ผักลวกน้ำพริกนะครับแล้วก็มีปลา
พริกมูเซอร์แล้วก็มัด ปึ๊บ ดิ้นดิ้นดิ้นมันดิ้นมันดิ้น นะ หนึ่งเสิร์ฟผ่านไป
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
กับน้ำอะไรนะอันนี้คือเมนู
ปลานึ่งสมุนไพร
โอเค
สูตรคนเหนือน้ำพริกมูเซอร์ผักลวก
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์
แก้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ไหม
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ผมด้วย
เออ โอเค
บาย